ครับผมครับเอ่อคุณอ้วนสาธิตได้เลยครับครับ
เขารีโมท โอ้นี่ auto นี่
โอ้
สบายเลยเธอ
อ่า
auto เลย
โอ้เยี่ยมเลยอย่างนี้อืม
อ๋อให้ลงจากแท่นไง
ก็จะปล่อยลง
แล้วก็เข็นออกมาได้ ลงไปหน่อยยื่นไปเลยแต่แล้วเราก็
อ๋อครับผม
ใช้หน้าที่นิดนึง
อืม
เข็นเหมือนรถเข็นเข้าไป
อ๋อครับ แล้วพอเราเก็บ
นี่แหละครับแมน
ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่อย่างอย่างที่ต้องการ
นั่นแหละ
ใช่เลย
แต่ว่าต้องถอดเบาะตัวหลังออกมันมันติดขาตรงนี้มันจะติด
ก็คือต้องเสียพื้นที่
คือทางเดินทางเดินเราอ่ะ
อ๋อครับผม
ไม่มีปัญ
ตัวหลังต้องถอดไปหนึ่งที่
เป็นตัวแรก
อืม
เรา
แน่นอนเลยครับ
ต่อมันอีกสองคันที่เราทำ
เพราะว่าเขาบอกของเขาเลยแหละเนี่ย
มันไม่เหมือนกับเจ้าแรกที่เธอไปถาม
เจ้าแรกที่ถามนะเป็นสยามอะไรอ่ะสยามแอร์หรืออะไรนั่นน่ะฮะ
นั่นเป็น
แต่อันนั้นไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ
แมนนวล
อ๋อยังแสนเก้าเลย
ไม่ต้องมีฐานนี่ก็คล้ายๆมีฐานเหมือนกัน
อ๋อนี่คือการเก็บครับผม
รีโมทเก็บไง มุมของเขาจะพอดี
ก็ใช้เวลาสี่ห้าวัน แรงข้างหลัง
โอ้โห
เพราะเขาเคยแต่รถเขาเคยแต่ทำรถใหญ่ไง
อ๋อครับผม
นี่มันเล็กไง
ครับผม แหมขอบคุณมากเลยคุณอ้วนขอบคุณมากครับผมฮะ อืม
ในข้างหลังต้องถอดทิ้ง
อืม
ไม่ใช่คันนี้แหละ
อืม
ไม่ใช่
โอเค
มันคนที่เดินไม่ได้
ใช่
ขาข้างหนึ่งก็เลยต้อง
ครับ
ผมรอรถอยู่นานนะพอดีได้ฟีดก็เลย มันเป็นรถที่ใช้ประตูเลื่อนไง
ครับ เห็นแล้วครับ
ไปดูรถอย่างเดียว
แบบซื้อปั๊บปิดเลยนี่ผมชัวร์เลยแน่นอนเลยแล้วท่านโทษครับให้ให้ใครนั่งครับ
ต้องมีเหตุผล พี่ชาย
อ๋อครับผม
แปดสิบกว่าแล้วแปด
เนี่ยอย่างย่าเนี่ยแปดสิบแปดสิบ
พอดี
อืม
เจ็ดจะแปดสิบแปดเนี่ย
ครับครับ ก็เล็งอยู่เหมือนกัน
เอาแม่มานั่งดูดิ
ฮะ
ลองดูได้
มาสาธิตเลยเอาแม่มาสาธิตเลย
มันต้องอุ้มมาดิ
เอาก็ลงรถเข็นแล้วก็เข็นมาดิ
มันไม่ใช่ติดรถคันนี้เมื่อกี้ลำบาก มุมมันไม่ให้มันต้องใช้ว่างไง
ต้อง
เห็นแค่นี้ก็โอเคครับเข้าใจครับโอ้โหสบายมาก
ขอเว็บจะติดต่อแต่
อันนั้นของบริษัทสยามอะไรอะสยามแคร์หรืออะไรอะฮะ
ไม่รู้สวีเดนเนี่ยเขาบอกนำเข้าจากสวีเดนแล้วต้องมาดัดแปลงหรือเป็น
อ่าเขาบอกเขานำเข้าจากสวีเดนครับ อ่า
ผมไปดูตอนตอนมาเมืองเอ่อที่เมืองทองมันมีรถเอ่อโตโยต้า
ครับ